สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะซี่โครงหมูตุ๋นกะหล่ำปลีค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีแค่ซี่โครงหมูกะหล่ำปลีแครอทแล้วก็พริกไทยกระเทียมรากผักชีเท่านั้นค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะสำหรับซี่โครงหมูวันนี้นะคะ พี่ขวดใช้อยู่ที่ครึ่งกิโลค่ะ ล้างทำความสะอาดขยำขยำเกลือนะคะ เสร็จแล้วเรานำลงไปต้มแบบยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ค่อยๆให้เขาร้อนขึ้นมาพร้อมกับไฟ จะได้ความหวานของน้ำซุปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่พริกไทยกระเทียมรากผักชีลงไปได้เลย แล้วเราก็จะรอให้เขาค่อยๆเดือดขึ้นมานะคะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมหั่นกะหล่ำปลีไว้นะคะ แล้วเราก็นำลงแช่น้ำล้างทำความสะอาดรอไว้เลยค่ะ
แครอทนะคะ เราก็มาหั่นเป็นแว่นๆรอไว้ได้เลยค่ะ ความหนานี่กะให้หนาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำเขาไปตุ๋น ถ้าหากว่าเล็กมากไป เดี๋ยวเขาจะเละค่ะ
ตอนนี้ซี่โครงหมูก็เดือดขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราช้อนฟองตรงนี้ออกให้หมดเลยค่ะ น้ำซุปของเราก็จะได้ใสๆนะคะ พอเขาเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ช้อนฟองออกหมดเรียบร้อยนะคะ ให้เราปรับเป็นไฟกลางค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มเขาต่อแบบนี้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มซี่โครงหมูมาได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ให้เราปิดไฟแล้วก็นำซี่โครงหมูขึ้นได้เลยค่ะ ตัวน้ำซุปที่เหลือนะคะ เก็บไว้ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ในการตุ๋น ส่วนถ้าหากว่าเราเตรียมไว้เยอะๆเนี่ย สามารถทำเป็นน้ำซุปสำหรับต้มจืดต้มยำได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำกะหล่ำปลีที่ล้างทำความสะอาดเตรียมไว้ ลงใส่หม้อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำซี่โครงหมูที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ วางลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำแครอทที่เราหั่นใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ครึ่งทัพพีนะคะ ตรงนี้กะกะเอาก็ได้นะ รสชาติก็คือตามชอบได้เลยค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ครึ่งทัพพีเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ให้เรานำน้ำซุปนะคะ โดยที่ให้เราช้อนเฉพาะน้ำใสๆด้านบน เทใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเปิดไฟได้เลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเรารอให้เขาเดือดขึ้นมาก่อนในช่วงแรก แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับเป็นไฟกลางนะคะ
ตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดขึ้นมาแล้วจะเห็นได้เลยนะคะว่าผักเมื่อกี้ที่มันฟูๆนูนๆมันจะยุบลงไปนะคะ ในระหว่างนี้ตรงนี้เนี่ยให้เราชิมรสชาติได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบเค็มมากกว่านี้หรือหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรุงรสเพิ่มได้ค่ะ แล้วขั้นตอนนี้นะคะ ในตอนที่น้ำซุปเริ่มเดือดนะ พี่ขวดก็จะใส่ เต้าเจี้ยวนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ ก็ประมาณสักครึ่งทัพพีนะคะ อันนี้จะเพิ่มความหอมให้กับต้มซุปกระดูกหมูของเราค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเปิดเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วเราก็จะตุ๋นเขาไว้แบบนี้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นมาจนครบเวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ ซี่โครงของเราก็กำลังเปื่อยยุ่ยดีเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ซี่โครงหมูนุ่มๆ เปื่อยๆ ทานคู่กับกะหล่ำปลีแล้วก็แครอทข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆค่ะ ลองทำกันนะคะ